ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้วที่เส้นทางชีวิตของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลต้องยุติลง หลังจากที่ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน จากกรณีของการพัวพันกันกับเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ได้ชี้ชะตาชีวิตของบิ๊กโจ๊ก ซึ่งได้ขึ้นอยู่กับปปช.ซึ่งว่าด้วยเรื่องนี้จะสามารถได้กลับเข้ามาสวมชุดตำรวจอีกครั้งได้หรือไม่ ถึงแม้ว่าโอกาสนั้นจะเหลือเพียงแค่ริบหรี่ก็ตาม ทางด้านของคณะกรรมการพิจารณาโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีมติเอกฉันท์ในการไล่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งจะมีการเสนอให้กับพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรผบ.ตร.เพื่อลงนามในคำสั่ง ซึ่งโทษดังกล่าวนี้ได้ถือเป็นการลงดาบขั้นสูงสุดในทางด้านของวินัย ซึ่งก็ได้มีการส่งผลให้กับแมวเก้าชีวิตคนนี้ได้หมดสิทธิ์ในการรับบำเหน็จและบำนาญ ซึ่งจากผลการประชุมนี้ได้มีมติเอกฉันท์ให้ลงโทษโดยการไล่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นบทลงโทษขั้นสูงสุดในทางด้านของวินัยร้ายแรง โดยผลของการถูกไล่ออกนี้ก็จะทำให้บิ๊กโจ๊กนั้นไม่ได้มีสิทธิ์ในการรับบำเหน็จและบำนาญใดๆทั้งสิ้น ซึ่งต่างจากกรณีของการปลดออกที่ยังจะมีสิทธิ์ในการได้รับเงินดังกล่าวนี้ ตามพระราชบัญญัติของตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 ตามมาตรา 125 ซึ่งการกำหนดให้การลงโทษวินัยร้ายแรงแก่ข้าราชการตำรวจมีถึง2สถาน คือการปลดออกและไล่ออก โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะของผู้ที่มีอำนาจไม่สามารถสั่งลงโทษได้ในทันที จึงจำเป็นที่จะต้องตั้งคณะกรรมการพิจารณาโทษ เพื่อเสนอแนะก่อนการลงโทษในความผิดวินัยร้ายแรงที่บิ๊กโจ๊กนั้นถูกพิจารณา ได้เข้าข่ายการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ซึ่งได้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของการเป็นข้าราชการตำรวจ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อหน่วยงานของข้าราชการอีกด้วย